โอ้แกคิดว่าแค่นี้จะทำอะไรกันได้แล้วอย่า
เฮ้ย เอา
มันก็ดีเหมือนกันนี่ไงต้องจานนั่น
โอ้
เออ
เอาแกผูกพันกับมันนี่นะ
โอ้ยเออเก่งเหมือนกันนี่นะ
เอ้ยเอ้ยงั้นขออัปเกรดก่อนแล้วกัน
อย่า เออใครวะ
สแกปเดตับตับตับ
ไม่พอดูว่าไม่เยอะเยอะเอ้ยไอ้แกเลิกเล่นเกมแบบนี้ได้แล้ว
เอ้ย
เออ
แกว่าฉันตายเหรอ
โย่เออนุ่น
เอาขโมยเหรอ
เอ้
เฮ้ย
ถอดหน้ากาก
เฮ้ย
ถึงแกจำตอนนั้นได้ไหม
แก
เออ
ต้องตายมันไปไหนแล้ววะ
ไปตูด
เฮ้ย เฮ้ย
กระทูลูก
เฮ้ย กระทูลูกกระทูลูกไปซะกระทูลูกโลกกระทูลูกกดลำแสงกระทูลู
เตรียมตัวทีมสมองตายแล้ว
โดนลำแสงกระทู
ว้าวเจอนี่ไปไหนล่ะ
เอ้าเอา
พูดหาเออแกพอแล้วไม่งั้นจะจับตูดใจเดี๋ยวนี้
เอ้าจะอัดตูดอยากโดนอ่ะทำไมอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะอยากโดนอ่ะอ่ะเอาลูกบอลเพิ่มเกมเกย์ไป
แค่นี้จะทำได้ไหมกูได้
โอ้ยมันเหมือนนี่ลูกบอล
ลูกบอลบ้าแล้วแกแกต้องตาย
แกตายแน่
อะไรวะนั่นแกทำอะไรของแก
ให้ผู้คุมของแกยังไงล่ะ <laughs> แกตายแน่
โอ้ยโอ้ย
เออเก็บไปเป็นเจ้าแมนด้วยนะพอจะนั่งกันไหมล่ะ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้ยเฮ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ไอเด็กสมัยอ่อนเอ้ย
ใครจะเกมดีว่าโอ้ช้าขนาดนี้ใครจะไปโดนนะเออไอเจ้าจีแมน แกจะหนีไปไหน